สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact เอ็ม พี วี รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ มีคนทักถามเข้ามาเยอะมาก ว่าตัวรถน่าสนใจ แต่ควรไหมถ้าคิดจะเล่น
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
Mitsubishi Xpander Cross หนึ่งจุดห้า ลิตร Model Year สองพันยี่สิบ ขอขอบคุณ ที ที Premium Car ที่รถคันนี้มาให้ลุงทดลองขับและรีวิว หากใครสนใจติดต่อได้ตามนี้ครับ Xpander เป็นรถในกลุ่ม Compact เอ็ม พี วี หรือว่า M Segment ของทางค่าย Mitsubishi ที่ผลิตออกมาจำหน่ายในโซนเอเชีย แอฟริกา ตะวันออกกลาง และลาตินอเมริกา สำหรับลุงถือว่าเป็นรถที่มีเซอร์ไพรส์ เพราะตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงณปัจจุบันมียอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนณปัจจุบันมียอดขายเป็นอันดับ สาม ของค่ายนี้ครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงณปัจจุบันมีอยู่แค่ gen เดียว ใช้รหัส เอ็น ซี หนึ่ง ดับเบิลยู จุดเด่นก็คือความอเนกประสงค์ เป็นรถที่มีความยืดหยุ่นสูง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขนคน ขนของ และสามารถเดินทางได้พร้อมกันถึง เจ็ด ที่นั่ง จึงเหมาะกับการเป็นรถในครอบครัว และตั้งแต่เปิดตัวจนถึงณปัจจุบันมียอดขายสะสมรวมปีละประมาณ หนึ่งแสน คันครับ สำหรับยอดขายในบ้านเราตกปีละประมาณ หมื่น คันครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mitsubishi Xpander Cross หนึ่งจุดห้า ลิตร เจนที่ หนึ่ง รหัส เอ็น ซี หนึ่ง ดับเบิลยู โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน มีการ Minor Change หนึ่งครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบ และปัจจุบันนะครับ มีเครื่องยนต์แบบตระกูลไฮบริดด้วย ซึ่งใช้รหัส สี่ เอ เก้าสอง มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงเบาเบา เครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้าวางขวาง ขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ่ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส สี่ เอ เก้า หนึ่ง ไมเวก สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด จะมีเลเบลมอกอยู่บนฝากระโปรงแค่ หนึ่ง จุดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบสามจุดเจ็ด วินาที Top Speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดสอง เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam ระบบเบรกหน้าเป็น disc หลังเป็น drum พ่วงด้วย เอ บี เอส ที ซี แอล อี บี ดี บี เอ เอ เอส ซี และ เอช เอ เอส ยางเดิมติดรถมีขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า สิบเจ็ด ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้า จนถึง สองศูนย์ห้า ปัจจุบันคันนี้ยังใส่ยางตามสเปคโรงงานครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดสอง ตัน แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะมีความสูงอยู่ที่ สองร้อยห้า มิลลิเมตรครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยาว สี่จุดสี่เจ็ด สูง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดเจ็ดเจ็ด เมตร หลังคาในรุ่นคอสจะรับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดารับน้ำหนักได้จุดละ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ฝาท้ายเวลาเปิดสุดมีความสูงประมาณ สอง เมตรครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เอ็ม พี วี แพลตฟอร์ม เอ็น ซี หนึ่ง แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด สี่สิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบเอ็ด แต่รองรับจนถึง อี ยี่สิบ จากประสบการณ์ที่เคยใช้งานมาเต็มถังนะครับ วิ่งได้ประมาณเกือบ ห้าร้อย กิโลครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ สอง ดอก กระจกทุกบานทำจาก เอ จี ซี ครับ เลเบลที่เสา B มีอยู่ หนึ่ง จุดครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับครับ ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด หกร้อย ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับ ปรับด้วยมือได้ หก ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ยกเบาะ ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ มีที่พักเท้ามาให้ แต่เป็นแบบพรมสีเดียวกับตัวรถ ตรงนี้ลุงว่าใจร้ายไปนิดนึงครับ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ที่เปิดฝาถังน้ำมัน เก๊เก็บของกระจุกกระจิก ลึกประมาณ สาม นิ้วฟุต วัสดุด้านในเป็นพลาสติกครับ เปิดปิดระบบการทรงตัว ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ปุ่ม Engine Start Stop ปุ่ม Info แสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน สามก้าน หุ้มด้วยหนัง ทรงสปอร์ต วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ ปรับได้ สี่ ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ขึ้น ลงครับ ทางด้านซ้ายมือจะเกี่ยวกับระบบมัลติฟังก์ชันทำงานร่วมกับหน้าจอหลัก โหมดการใช้งานเพิ่มเสียง ลดเสียง สั่งงานด้วยเสียง รับสายโทรเข้าโทรออกครับ ทางด้านขวามือจะเป็นระบบ cruise control ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ สี่ ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น สาม หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวาวัดรอบ ตรงกลางเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว แสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถ Trip A Trip B Overall ตำแหน่งเกียร์ อุณหภูมิน้ำและน้ำมัน ขวามือเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อย ครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ออกแบบได้สวยดูดีลงตัว ตำแหน่งการวางอุปกรณ์ดีครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด ถุงลมนิรภัยมีมาให้เฉพาะ สอง ลูกคู่หน้าครับ ชุดหน้าจอหลักของเดิมที่ติดตั้งมาจากโรงงาน เป็นแบบทัชสกรีนขนาด หกจุดสอง นิ้ว ทำงานร่วมกับระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยครับ คันนี้ไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android มาแล้วครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งาน โหมดการใช้งาน ปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิ ไล่ฝ้าด้านหลัง อากาศภายในภายนอก เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ ช่องเก็บของมีมาให้ สาม ชั้น ลุงชอบมากครับ หนึ่ง สอง และ สาม พื้นด้านล่างเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ มีช่องเสียบ power outlet มาให้ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ไปใส่เพิ่มมานะครับ เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยขวา วัสดุเป็นเหล็ก หุ้มด้วยยูริเทนและหนัง เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด ถ้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมานะครับ จะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที แล้ว ซึ่งจะประหยัดกว่า ปุ่ม Overdrive อยู่ตรงนี้ครับ มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ สอง ช่อง พื้นด้านล่างเป็นพลาสติกครับ สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้ทั้ง สอง ช่อง แต่คันนี้เขาไปติดที่พักแขนเสริมขึ้นมา ทำให้ด้านหลังใส่ไม่ได้ ของเดิมจะเป็นเก๊ะเก็บของครับ มีมาให้ สอง ชั้น ชั้นบนจะเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก ชั้นล่างเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือครึ่ง มีช่องเสียบ power outlet มาให้อีกหนึ่งช่องครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนครับว่าพื้นที่มันเยอะขนาดไหน ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นพลาสติก เวลาเหงื่อออกจะลื่นครับ แต่ระยะกับพวงมาลัยใช้ได้ เก๊เก็บของด้านหน้าลุงชอบมาก เพราะเป็นแบบสองชั้นครับ ด้านบนเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก เอาโทรศัพท์วางได้ครับ ด้านล่างเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือครึ่ง วัสดุด้านในเป็นพลาสติกครับ บริเวณด้านข้างคอนโซลกลาง จะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกมาให้ทั้งสองด้านครับ เอกสารและคู่มือครบครบจะเป็นแบบนี้ครับสำหรับคู่มือเป็นภาษาไทยพิมพ์สองสี ค่าภาษีรายปีจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างและความยาวกำลังดี เหมาะสมกับตัวรถครับ ห้องโดยสารด้านหน้าไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ มีแต่ไฟห้องโดยสารครับ ม่านบังแดด วัสดุไม่ค่อยดีนะครับ เป็นฟองน้ำกระดาษอัด มีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองด้าน ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้ทั้งหมด ห้า อัน วัสดุบุหลังคา ถ้าเปรียบเทียบกับรถในแบบเดียวกัน ถือว่าทำได้ดีครับ เบาะที่นั่งคนขับ โดยรวมแค่พอนั่งได้ครับ วัสดุเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ความรู้สึกในการนั่งเนี่ย มันค่อนข้างกระด้างไปนิดนึง ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบ ยาว รองต้นขาได้ดี พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ครับ หัวหมอน ปรับความสูงได้ สี่ ระดับ องศาถือว่าทำได้ดีครับ เข็มขัดนิรภัยเป็นแบบฟิกตำแหน่ง ปรับสูงต่ำไม่ได้ครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ สี่ ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ สอง นิ้ว พื้นที่วางเท้า ขาขวาเหยียดได้สุด ขาซ้ายติดซุ้มล้อ ขยับประมาณ หก นิ้วจะเหยียดได้สุดเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วจะมีระยะห่างจากคอนโซล สอง นิ้วครับ headroom มีอยู่ สองกำปั้น กับอีก สาม นิ้วครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังครับ แต่ด้านหลังไม่ติดเสาซี่ แผงประตูแถวสอง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดครับ มีช่องเก็บเอกสารและที่ใส่ขวดน้ำขนาด หกร้อย ซีซีมาให้ สอง ช่องครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้งสองด้านนะครับ แต่ทางฝั่งด้านข้างคนขับ มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้านบนด้วย ระบบแอร์แถวสองอยู่ด้านบนเป็นแบบลมเป่านะครับ ตู้แอร์มีเฉพาะด้านหน้า ปรับแรงลมได้สี่ระดับ หน้าจอชุดนี้ติดเพิ่มนะครับ ไฟสองโดยสารแถวสอง เบาะแถวสองโดยรวมแค่พอนั่งได้ครับ ตัวเบาะใหญ่แบ กว้างแต่สั้น พนักพิงค่อนข้างชัน แต่สามารถปรับเอนได้สามระดับครับ หัวหมอนเป็นลักษณะตัว L ใหญ่คว่ำเวลาเข้ามานั่งแล้วไม่ยกขึ้น มันค้ำหลังครับ ปรับความสูงได้หนึ่งระดับ ตำแหน่งถือว่าพอใช้งานได้ครับ Headroom มีอยู่สองกำปั้นครับ Legroom มีอยู่หนึ่งกำปั้น ถ้ามีขนาดนี้ลุงสามารถนั่งไขว่ห้างได้ครับ พื้นที่วางเท้าถือว่าดีมากๆครับ เนื่องจากว่าเป็นรถขับหน้า อุโมงค์เพลาขับไม่มีทำให้สามารถ walk to ได้ และรางเบาะด้านหน้าสูง สอดเท้าได้สุดเลยครับ ที่พักแขนวิธีการใช้งานดึง และพับลงมาครับ ลักษณะก็คือกว้างแต่สั้น ความรู้สึกในการเท้าดี ความสูงถือว่าดี เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักและตำแหน่งเบาะคนที่ห้าเป็นแบบล็อกสามจุดครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าไม่มีหัวหมอนมาให้ พนักพิงดี เบาะแข็งไปนิดนึง ที่วางเท้าลุงเท้าเบอร์แปดเกือบวางได้ครับ แต่ถ้าแชร์พื้นที่วางเท้านั่งสบายกว่า ตำแหน่งนี้ถ้าไม่นับหัวหมอนนั่งได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับ วิธีการเข้าเบาะแถวสามเป็นแบบ one touch ครับ ด้วยวิธีการดึงสลักตรงนี้ และยกขึ้น ตำแหน่งเบาะแถวสามล็อกตายสำหรับผู้ใหญ่อย่างลุงครับ เหมาะกับเด็กๆมากกว่า ตัวเบาะแบน ราบ สั้น พนักพิง สั้นและชัน แต่สามารถปรับเอนได้หนึ่งระดับครับ ปรับเอนแล้วลองนั่งดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆครับ แต่ถ้ามีสัมภาระด้านหลังก็ลำบากอีก หัวหมอนถ้าไม่ยกขึ้นนั่งไม่ได้ครับ เพราะมันค้ำหลัง ปรับความสูงได้หนึ่งระดับ ตำแหน่งหัวหมอนแค่พอใช้งานได้ครับ Headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นครับ Legroom เป็นศูนย์นะครับ แต่พื้นที่วางเท้าทำได้ดี ขยับได้สอดเท้าได้ เปลี่ยนอิริยาบถได้ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สองจุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักครับ กระจกด้านข้างขนาดค่อนข้างเล็กครับ ถ้าเด็กมานั่งน่าจะอึดอัด เฉพาะทางด้านขวามือจะมีช่องเสียบ power outlet มาให้หนึ่งช่อง ช่องเก็บของ ที่วางแก้วที่พักแขนมีเหมือนกันกับทางด้านซ้ายมือ และที่วางแก้วนะครับ สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์ได้ ตำแหน่งการนั่งจะเป็นแบบ สอง สาม สอง ลักษณะเป็นแบบ theater seat หรือว่าขั้นบันไดครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ที่มือเปิดตรงด้านหลังครับ เวลากางเบาะทั้ง สาม แถว จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ลิตรครับ สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ ทางด้านขวามือ จะเป็นที่เก็บเครื่องมือและก็แม่แรงครับ บริเวณด้านข้างและด้านล่างจะเป็นช่องเก็บของครับ ยางอะไหล่เป็นแบบล้อแม็กอยู่ใต้ท้อง ถ้าจะติดแก๊สถังโดนัทก็จะติดตรงนี้แหละครับ แต่ถ้าเป็นหลังปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นชุดปะยางแทนครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเบาะแถวสองและเบาะแถวสาม สามารถพับได้ครับ โดยตัวเบาะแถวสาม พับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ด้วยวิธีการดึงสลักตรงนี้ครับ ดึงสลักตรงนี้ครับ แล้วปล่อยลงไป ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตร เฉพาะตรงพื้นที่ที่เป็นสีดำนะครับ ไม่รวมด้านบน เดินทาง ห้า คนขนของได้สบายครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระอีก พับเบาะแถวสองช่วยในแบบ สี่สิบ แล้วก็ หกสิบ ครับ เลือกเอาว่าคุณต้องการพื้นที่ขนาดไหน ด้วยวิธีการดึงสลักและพับราบลงครับ ดึงและพับลงครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้และคิดพื้นที่รวมถึงด้านบนด้วย จะมีพื้นที่รวมถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ลิตร ลุงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซน เข้ามานอนและยังเหลือพื้นที่เยอะเลย ฉะนั้นมันถึงเป็นรถที่ใครที่ชอบท่องเที่ยวแคมปิ้ง หมายตาจะหาเอามาใช้งานครับ ข้อดี หนึ่ง รูปร่างหน้าตาดูโฉบเฉี่ยว ทรงได้ล้ำไปอีกแบบ สอง มีแอร์แถวสองมาให้ เย็นสบายทั้งสามแถว แม้ตอนเที่ยงวัน สาม ภายในห้องโดยสารมีความอเนกประสงค์ ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการทั้งขนคนและขนของ สี่ เป็นรถที่มีช่วงล่างสูง ลุยน้ำ ลุยอุปสรรคได้ในระดับหนึ่ง เหมาะกับการใช้งานในบ้านเรา ห้า ราคามือสองไม่แพง ได้รถใหม่ในกลุ่มอเนกประสงค์ เจ็ดที่นั่งแบบปีไม่ลึก ข้อเสีย หนึ่ง เกียร์ สี่ สปีด ยุคนี้ให้มาน้อยไปนิด ควรจะเป็น ห้า สปีดมากกว่า แต่ในรุ่นปรับโฉมให้เป็นเกียร์ ซี วี ที มาก็ยอมรับได้ครับ สอง อัตราเร่งตีนต้นไม่หวือหวา แต่ถ้าเข้าใจว่าเป็นรถครอบครัวจบครับ สาม อัตราสิ้นเปลืองในเมืองไม่ได้ประหยัดอย่างที่หลายคนคิด เพราะว่าตัวรถมีขนาดใหญ่เครื่องเล็ก แต่วิ่งทางไกลลอยตัวแล้วยอมรับได้ครับ สี่ งานประกอบดีกว่ายุคแรกแต่ยังไม่เนี้ยบเท่ากับงานประกอบในบ้านเรา เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไหล่รอนาน ห้า เบาะแถวสามแค่พอนั่งได้ไม่ได้ดีมากนักต้องทำใจเหมาะกับเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ครับ อาการประจำรุ่นหรือว่าปัญหาที่พบ หนึ่ง เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ อากระตุก สอง ประเก็นท่อไอเสียไม่สนิทน่าจะเกิดจากงานประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือท่อไอเสียมีน้ำขังครับ สาม ปั๊มติ๊กพังง่ายถ้าเสียยังอยู่ในประกันให้เคลมเปลี่ยนครับ สี่ ไฟหน้าไม่ค่อยสว่างถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ห้า การเก็บสายไฟไม่ค่อยเนียบสายเปลือยเยอะไม่ค่อยมีฉนวนหุ้มเวลาที่ใช้งานนานไปอาจจะเกิดกรอบแตกหรือว่าโดนหนูกัดได้ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง แปดถึงเก้า กิโลลิตรนอกเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กิโลลิตรโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด กิโลลิตรในเมืองดูไม่ค่อยประหยัดแต่เดินทางไกลถือว่ายอมรับได้ครับ คู่เปรียบในกลุ่ม เจ็ด ที่นั่งด้วยกัน หนึ่ง Toyota Veloz สอง Honda บี อาร์ วี และ สาม Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น จนถึง เก้าแสนสองหมื่น ราคามือสองณปัจจุบันอยู่ในช่วงระหว่าง ห้าแสน ถึง หกแสน บาทขึ้นอยู่กับว่าเป็นรุ่นไหนครับ กับ Mitsubishi Xpander โดยส่วนตัวลุงมองว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานครับเหมาะกับครอบครัวและเหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองอาจจะกินน้ำมันบ้างเพราะตัวรถมีขนาดใหญ่และค่อนข้างหนักแต่เวลาเดินทางไกลถือว่าอัตราเฉลี่ยทำได้ดีอะไหล่ค่าซ่อมการดูแลรักษาไม่แพงอาการประจำรุ่นไม่เยอะมากลองตัดสินใจกันดูครับกับงบประมาณนะครับมือสองไม่ควรเกิน หกแสน บาทคุณหารถปีไม่ลึกแบบนี้มาใช้งานได้ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ สำหรับใครที่จะมองหารถ MPV เจ็ด ที่นั่งนะครับในกลุ่มนี้ลุงให้คำจำกัดความแบบนี้ครับ ถ้าเป็นแถวสองโดยส่วนตัวนะครับลุงชอบ เอ็กซ์ แอล เซเว่น มากกว่า แต่ถ้าเป็นแถวสามเนี่ยลุงมองว่าตัว Xpander ดูจะทำได้ดีกว่าเจ้าอื่นครับ การใช้งานโดยทั่วไปนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเหมือนกันหมด รถกลุ่มนี้นะครับเน้นในเรื่องของความอเนกประสงค์ นอกเหนือจากนั้นก็แค่พอใช้งานได้ครับ